สวัสดีครับ แล้วพบกับปีเตอร์ตะลุยโจทย์ SQL ในวันที่ 15 โจทย์ในวันนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โจทย์ในวันนี้จะคล้ายๆกับวันที่ 14 ในวันที่ 14 เขาจะให้ query ชื่อเมืองที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระภาษาอังกฤษ 5 ตัว แต่ในวันนี้จะ query ชื่อเมืองที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยสระภาษาอังกฤษทั้ง 5 ตัวเอาละครับ มาดูกันครับ เริ่มต้น select ค่านี้เราใช้ประจำนะครับ distinct distinct อะไรครับ city from จาก station table where ด้วยอะไรครับ where ด้วย city not right ต้องไม่ลงท้ายด้วย A E I O U แล้วใช้เครื่องหมายอะไรครับ dollar sign ตามนี้เลยนะครับเอาละครับ และนี่แหละครับคือการใช้ regular expression คู่กับ not นะครับผม หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในข้อต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ